สวัสดีค่ะร้านนกแก้วนะคะนกแก้วแปดแปดแปดนกแก้วเทนเว็บสปาบิวตี้วันนี้นะคะให้เกียรติจากพี่น้อยนะคะสวัสดีค่ะพี่น้อยพี่น้อยเป็นเคสลูกค้าที่ทำใหม่ก็เลยขอพี่น้อยพี่น้อยขออนุญาตนิดนึงนะเคสทำใหม่อ่าแรกๆนะคะของพี่น้อยเนี่ยตอนแรกถามก่อนที่เราคุยกันเมื่อกี้เนาะว่าพี่น้อยเนี่ยจะทำคิ้วตอนแรกจะทำที่ไหนคะ
เมืองเลย
เมืองเลย <laughs> ทำไมที่จะทำเมืองเลยเพราะอะไร
คนแนะนำ
มีคนแนะนำทีนี้ไปกับใครนะอีกคนหนึ่งญาติกัน
พี่สะใภ้ค่ะ
พี่สะใภ้แล้ววันนั้นพี่น้อยไม่ไปเพราะ เอาความจริงคุยเลยค่ะมันไกลแล้วแฟนบอกว่าถ้ามีปัญหา
มันไกลมันไกลจ้ะ มันจะแก้ยากมันไกล
แก้ยากต้องเดินทางใช่ไหมทีนี้พี่สะใภ้ไปคนเดียว
ใช่ค่ะ ค่ะ
พอกลับมา เป็นยังไงคะ
มันเป็นคิ้วสามมิติแต่เป็นเส้นเส้นเส้นข้างในนะ
แล้วสวยไหมคะ
ไม่ไม่
ไม่สวยเลยจะพามาแก้อยู่ใช่ไหม
ค่ะ
ทีนี้พออีกหลังจากนั้นมาปุ๊บมีคนแนะนำทำที่ไหนอีกคะ
ทำอยู่หน้ากองบินค่ะ
อ่าแล้วทำไมไม่ไปคะ
โอ้ อันนั้นยิ่งสั้น
เป็นสระอีใช่ไหม
เป็น เป็นสระอิค่ะ
อ๋อ แล้วเป็นเส้นหรือเป็นปื้นๆคะพี่น้อย
เป็นเส้นค่ะ
เส้นๆเหมือนกันแต่มันสั้นมันไม่มี curve เป็นหางแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วบอกไม่ไปไม่เอาอีกแล้ว
ไม่ค่ะ
แล้วทำไมถึงตัดสินใจทำร้านนกแก้วเพราะอะไร
มาทำงานที่นี่เห็น
มาทำตึกเอาพูดตรง
มาทำมาทำตึก
คือนกแก้วย้ายจากเนวาดามาที่นี่ก็เลยจ้างพี่น้อยเนี่ยกับสามีเนี่ยเขาเป็นเอ่อช่างนะคะทำตึกทำกระจกอะไรอย่างเงี้ยพี่น้อยก็เลยบอกเฮ้ยทำไมช่างน้องคนข้างล่างใช่ไหมน้องแอนเออเห็นคิ้วน้องแอนแล้วพี่น้อยรู้สึกยังไง
ค่ะ นะ สวย
สวยแล้วถามอะไรเขามั่ง
ค่ะ ถามว่าทำที่ไหน เพราะว่าก็ทำอยู่นี่ร้านนกแก้วนี่แหละ
ก็หนูเป็นพนักงานที่นี่ใช่ไหม
ก็เลยสนใจค่ะ
ก็เลยทีนี้พี่น้อยก็เลยแอบมองคิ้วทุกคนในร้าน
ใช่ค่ะ
ก็เลยเข้ามาถามว่า คุณนกแก้วคะทำคิ้วเท่าไหร่คะก็เลยบอกว่าเจ็ดพันเก้าลดให้หน่อยได้ไหมคะเลยบอกว่าห้าพันเก้าถ้าทำครั้งหนึ่งเติมฟรีหนึ่งครั้งเนาะ
ค่ะ
พี่น้อยบอกไม่มีตังค์อ่ะก็เลยพี่เต็มที่แล้วห้าห้าแล้วกันคือกันเองให้แกทำตึกไปพอทำคิ้วได้เสร็จปุ๊บหลังๆมาทำปากเลย
ค่ะ
อยากสวยทำปากต่อเลยพี่น้อย รู้สึกว่าสบายมากไหมทำคิ้วไป
สบายค่ะ
ไม่ต้องเขียน
ไม่ต้องเขียน
ใช่ไหมเพราะเขียนคิ้วไม่เป็น
ไม่เป็น
ยิ่งทำงานช่างพี่น้อยทำงานแบบอยู่กับแดดเนาะทุกทีเนาะช่างอะเนาะทีแฟนปีนหลังคาเนาะเห็นเห็นพี่น้อยปีนหลังคามั่งทำพวกนี้เหงื่อออกทีเนี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คิ้วหายหมดไม่มีคิ้วสักนิดเลยใช่ไหม
ใช่ จ้ะ
ทีนี้ปากก็คล้ำๆบางทีเราก็ทาลิปสติกตามภาษาเราเนาะ
ค่ะ
แบบเป็นแม่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้พี่ทำคิ้วไปรอบแรกลอกปุ๊บมีคนทักเยอะไหม
ทักเยอะ
ว่า
ว่าไปทำคิ้วที่ไหนมาทำไมสวยจังเลย
ใช่ไหม
ก็บอกเขาว่ามาทำอยู่ร้านนกแก้ว
อ่าทีนี้พี่น้อยเลยบอกว่า คือเวลาเห็นคนที่เป็นคิ้วใหญ่ๆเออพี่น้อยรู้สึกยังไง
รู้สึกอึดอัดอยากบอกเขามากเลยว่าให้มาทำอยู่นี่
ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็มีญาติทำทำไปเท่าไหร่นะคะ
สองพันห้า
แล้วก็เป็น เป็นเป็นชินจัง
ชินจัง
พี่น้อยเขาญาติทำสองพันห้าเป็นชินจัง แล้วเขาก็ได้นำญาติมาแก้เรียบร้อยแล้วนะคะสองพันห้าแก้หมดหมื่นห้าคุณไป
ค่ะ
แก้หมดไปหมื่นห้านะคะแต่คุณของคุณคุณน้อยเนี่ยคือโปรโมชั่นสองอย่างหมื่นปากกับคิ้วเนาะหมื่นหนึ่ง
ค่ะ
ก็เลยไม่ต้องแก้สบาย
ค่ะ
อยู่อย่างนี้ได้ประมาณคิ้วประมาณปีสองปี ปากเป็นเหมือนกันปีปากก็สามปีสี่ปีแล้วแต่ว่าฮอร์โมนร่างกายของแต่ละคนเนาะพี่น้อยเวลาเติมเนี่ยเราคิดแค่สองพันบาทเรามีประวัติลูกค้าตลอดถ้าเป็นลูกค้าใหม่อย่างเงี้ยเราก็คิดทำใหม่ถ้าเป็นลูกค้าเราอยู่แล้วอย่างเงี้ยเวลาเติมปีหนึ่งผ่านไปคิดแค่สองพันบาทต่ออย่างเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มันชีวิตมันง่ายชีวิตง่ายไหมพี่น้อยง่ายมากไหม
ค่ะ
สุดๆเลยใช่ไหม
ค่ะ
ตอนนี้พี่น้อยบอกว่าวันแรกที่มาทำหนึ่งแกกลัวเจ็บเจ็บไหมคะพี่น้อย
ไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บเลยใช่ไหม
ค่ะ
เอาจริงๆนะ
จริงๆก็มีจิ๊บเหมือนเราถอนขนคิ้วนี่แหละค่ะ
แต่รู้สึกไหม จี๊ดจี๊ดใช่ไหม อ๋ออ่าใช่เห็นไหมคือเราคุยความจริงกันถามว่าเจ็บจนทนไม่ได้ไม่ใช่ทำคิ้วตาปากรวมกันสามอย่างยังยังยังอยู่ได้เป็นวันบวมไหมไม่ได้บวมอะไรแต่เราจะรู้สึกว่าเราหนักยาชา
ค่ะ
รู้สึกว่าหน้าเราโตพอพี่พี่น้อยมาส่องกระจกแล้วมันมันไม่ได้บวมอย่างที่คิดเลย
ค่ะใช่
มันไม่ได้บวมเลยแต่